สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำส้มตำแบบง่ายแฮงด้วยน้ำตำนัวของแม่ครัวหัวร้อนเองนะคะ อันนี้ก็คือเฮาจะปรุงเป็นน้ำตำบักหุ่งแบบสูตรของทางร้านเลยเด้อค่ะ จะเน้นเผ็ดและเค็มไว้ก่อนนะคะ ทุกคนยังคือเน้นเผ็ดเน้นนัวไว้นะคะ เพราะว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบหวาน เราสามารถเติมได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำซั่วปูนาดองโดยใช้น้ำตำขวดนี้นะคะทุกคน เริ่ม เอาอีหยังใส่ก่อนแบบที่เนี้ย เอาลงไปเลยเนาะ นี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยบ่ได้ยาก เส้นบักหุ่งผู้ใดค้านยำก็ไปซื้อเอาอยู่นำตลาดนะ มันมีคนยำขายให้อยู่เด้อ ผู้สาวขี้คร้านทั้งหลาย ใส่อันนี้เข้าไป เพราะว่าวันนี้เราจะทำตำซั่วนะจ๊ะ มะเขือเทศนะคะ พวกเจ้าต้องหามาใส่เอาเองเด้อค่ะ เพราะว่าบ่สามารถยัดบักเขือใส่ขวดไปให้ได้อีหลีค่ะ ตามด้วยปูนาดองนะจ๊ะ เอาใส่ลงไป ผู้ใดมีปูหยังก็ใส่ค่ะ ใส่ได้หมด อันนี้สูตรเด็ดค่ะ มีความแบบเผ็ดนัวเปรี้ยวอีหยังในนี้แล้วนะคะทุกคน เปิดฝาแบบนี้ แล้วแต่ว่าผู้ใดมักใส่หน่อยใส่หลายนะคะ นี่ อุ๊ย ขวดหนึ่งบ่แม่นสิตำได้สองเที่ยพุ้นบ่ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ยั่วเข้าแบบนี้ โอ้ เลิศ ตำนุชชี่ได้นี่ ตำนุชชี่ ตำซั่วปูนาดอง เสร็จแล้วค่ะ ตำซั่วปูนาดองนะคะทุกคน โดยใส่ในขวดนี่ ขวดเดียวมาสิซิมมันเนี่ย มาค่ะ ประหนึ่งว่าเรานั่งในขวดไปตำให้ทุกคนที่บ้านนะคะ นั่งในขวดใส่จรวดไปเลยค่ะ แบบ ผู้ใดมักส้มมักหวานก็คือสามารถเติมได้ แต่ว่าหลักๆเขาคือเฮ็ดเผ็ดนัวไปให้ทุกคน แบบเลิศ ให้จักหน่อยซิมเบิ่ง มา เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดจั่งซี้แต่โดนเฮ้อ มันง่ายแฮง เบิ่งน้ำตำที่เทออกจากขวด แบบนี้เลยจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งนัว ฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดออกมาพร้อมน้ำปลาร้าค่ะ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน <laughs> ติดตามได้ที่หน้าเพจแม่ครัวหัวร้อนนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปหาหมอฟอกไต เลิศ นัว ลง นัว